ไปเดินไป
เนี่ยตัว ATM
ฮะ หนูไปซื้ออะไรมา
ซื้อขนม
ไหนมาบอกท่านผู้ชมนะไปซื้ออะไรมา
มาม่า
ฮะ
ขนมกับมาม่า
ซื้ออะไรนะ
มาม่า
<laughs>
ซื้อมาม่าให้
ตามติดชีวิตพี่ทิว เดินข้างบนสิ เดินข้างบนสิ เดี๋ยวล้ม ไหนไปซื้ออะไรมาเนี่ยเอามาดูหน่อยสิ มีอะไรบ้างอ่ะ
มีขนมปังแล้วก็มีขนมมีเฉาก๊วยแล้วก็มีมาม่า แล้วก็มีข้าวแล้วก็มีบราวนี่
ไปตรงสว่างสว่าง
ตอนนี้มันมืดเหรอ
พอดี พอดีพี่ทิวไปไหนมาวันเนี้ย
ตอนแรกก็ไปเซเว่นใหญ่แล้วก็ไม่มีอะไรกินแล้วก็เลย มาเซเว่นเล็ก แล้วก็ได้ของอีกแล้ว นี่มันคันนี้สูงมากเลยอ่ะ
ฮะ เหรอ เฮ้ย
นี่ไงเดี๋ยวซักผ้าเสร็จแล้ว
ฮะ ไหนมีอะไรบ้างมาดูหน่อยสิ
ตรงนี้มันมืด
นี่แหละสว่างอะ
นี่ มีขนมปังลูกกระบานี่แล้วก็มาม่า รสต้มยำ
ไหนเอามายกออกมาหน่อย มีอะไรบ้าง ไหนเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย
ต้มยำน้ำข้น แล้วก็มีขนมปัง ใบเตย
ยกขึ้นมาให้เห็นหน่อยสิ
ขนมปังใบเตยแล้วก็บราวนี่ ไส้ถั่ว ต้ม แล้วก็นี่มาม่ารสต้มยำใช่ไหม ต้มยำกุ้ง แล้วก็ต้มยำเหมือนกัน
ไปเที่ยวเครื่องบินวะ
แล้วก็ต้มยำ
ไปเที่ยวเครื่องบินพี่เที่ยว
โอ้ไวมากเลย ในกล้องน่าจะไม่เห็นนะ
ใช่ใช่ไม่เห็นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาม่ารสต้มยำ กันแล้วก็ เฉาก๊วย ก๊วยก้อนยักษ์
นี่เฉาก๊วยเฉาก๊วยเฉาก๊วย
เฉาก๊วย
<laughs> เฉาก๊วย
อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
โอ้ยลงอันนี้ผักกะเพราหมูสับ
เอาไปไปพอละไป
แล้วก็มีข้าวผัด
เราจะขึ้นไปข้างบนเลยเราจะไปดูเครื่องซักผ้าก่อน
เรามา ไปกินตรงหน้าเครื่องซักผ้า
ไปดูเครื่องซักผ้าก่อนไป
ไปนั่งรออยู่ตรงเครื่องซักผ้า
ไปไหน นู่นเครื่องซักผ้าอยู่นู่น
อ๋อ ก็นึกว่าฝั่ง
เรานี่
ถ้าความจริงเรามาตรงเซเว่นตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย เซเว่น
เมื่อกี้หนูหลงอ่ะ
ใช่
เหลืออีกกี่นาที
เหลืออีก5 นาที นั่งรอเลย
อีก5 นาที นั่งรอนี่เหรอได้
เขาบอกว่าให้เอาสัตว์เข้าได้
ไม่ใช่ เดี๋ยวซักผ้าเสร็จแล้วหนูเอาผ้าออกจากเครื่องแล้วก็เอาใส่ที่ปั่นนะ
ใหญ่
โอเคปะโอเค
ตู้สอง B2
ฮะ ไม่
B2 สองตู้อะ
ตัวบนตัวบน
ตัวบนไง
ใช่
ตัวบนใหญ่กว่า
ตัวล่างมันเสียปะ ใช้ได้แล้วนี่ แต่ก่อนมันเสีย
ใช่ กินเฉาก๊วยแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ช้อน
อ่ะ เออไม่ได้เอามา
อาจ้าเขาตอนแรกเขาจะให้ช้อนให้ทำไมพ่อไม่เอา <laughs>
<laughs>
เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วจะกินยังไง
กัดเลย เนี่ยมันเป็นแบบนี้
เอา
นี่มันเด้งๆอือหือมีแต่เนื้อเฉาก๊วย
กัดเลย อืมเอาจมูกกินแล้วนะ
อือ เดี๋ยวไม่
เอามือควักเลยเห็นแหละ ระวังหกเอาไม่ได้กินนะ
ต้องใช้ทั้งมือแล้วอ่ะ
หกหกเออนั่นแหละเอา
อุ้ยใหญ่มาก
เอาใหญ่ๆเลยเออ <laughs> เป็นไง ฮะ
ไม่มีน้ำเลยตอนแรกก็นึกว่ามีน้ำไงนะ
ไหน อืม ร่วงร่วง
ใหญ่มาก ลื่นมาก
ฮะ
ลื่นมาก
อร่อยจริงเหรอ
หวานหวาน หวานหวานเปรี้ยว
อืม นุ่ม
ๆเอาปากไม่เข้า
หนึบ
เหมือนอินดี้อ่ะ ปั่นโคตรไวเลยอะ มือสั่นแล้วอ่ะ
ฮะ อีก 3 นาที
มือสั่น ตรงนี้มือสั่น
สั่น
เอ้
3 นาที
ย เดี๋ยวสึนามิจะมาแล้ว
ระวังหกนะ ตัวไหน 35 นาที กี่บาทนะ
60 บาท
อีก2 นาที
60 บาทกับ50
อีก2 นาที
มันไม่มี40 บาท
นะ
เนี่ย ทำไมมันเหลือ
ใกล้หมดหรือยัง หืม
เขาเมืองหมดเลยก็ไม่ได้
<laughs> ชิ้นใหญ่ไหม
มันแน่นมาก
ระวังเข้าจมูกนะ
1 นาทีไวมากเลย
นะ หนู ทำไงหนูจะทำไง ก็เก็บทีละตัวแล้วก็เอาใส่ถุงลายๆเอาไปทิ้งนี่ เอาไปทิ้งสินี่นั่น ล้างมือก่อน เสร็จพอดี นั่นหนูเอาถุงนั้นลงมาแล้วก็เก็บใส่อย่าเพิ่งเปิดนะ ระเบิดนะระเบิดนะ
เปิดปุ๊บ
ระเบิดนะ เสร็จแล้วน่ะ เสร็จแล้วมั้ง เอาไป อย่าพึ่งนะให้มันกึกก่อน ศูนย์นี่ยัง
ยัง แล้วมันยังเจ๊ๆก่อน
ใช่ มันต้องคลี่ผ้าก่อนหรือเปล่า
ฮะ
มันต้องคลี่ผ้าก่อนนะ มันกำลังคลี่ผ้าเห็นไหม
บีผ้า
คลี่
คาลี
คลี่ คลี่ก็คือจากที่มันม้วนๆก็มันก็จะให้ออกจากกัน
ใช่ แล้วมันก็จะดังกิ๊กกิ๊ก
หนูจะไปเก็บมะม่วงเหรอ จะไปเก็บทุเรียน
แค่
อะไรติดปากอ่ะ
นี่นะ
<laughs> ลิ้นยาวเกิน
เชฟไว้
ถ้าลิ้นติดตรงคอหนูจะเอาลิ้นแลบไหมเนี่ย
ได้
ตืด ตืดยัง
ยัง
ตืดยัง ตืดยัง หนูเปิดฝาเลย เปิดฝาแล้วเอาน้ำไปไว้ใกล้ๆ โกยลงมาเลยทีนี้
โอ้ยร้อนมาก
เอามาเลยโกยลงมาเอามาให้หมดนะ
น้ำเย็นจริงวะเนี่ย
เอาดีๆเอาให้หมดนะ หมดหรือยัง ฮะ
ไม่ใช่เรามีแว่นตากันนะเราแว่นตากันน้ำค่ะ
หมดหรือยัง
นี่ข้างบน
ข้างบนเลย เอาทีละตัวก็ได้นะโยนเข้าไปทีละตัวเลย
มันมีบันได
ระวังหัว ระวังหัว
ปิดทำไม
เอา พัดลมไหมหนูไม่เปิดนี่ เอาเบาๆเดี๋ยวมันโยนขึ้นไปติดข้างบนนะ ทำดีๆสิครับ ทำดีๆสิครับ
ปิดประตู อ้าวมันไม่ปิด
เอาหยอดเลย ครบยัง
เดี๋ยวรอก่อน
กด
อันนี้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงสตาร์ทสตาร์ท
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน อ้าวกดได้เลย
กดนี้ใช่ไหม
ใช่ หมุนละ
มันเริ่มหมุนไวมาก3แต่ไม่20นี่มันดังขึ้นแล้วอ่ะ
25 นาที
25 นาที อ้าวไหนเขาบอกว่าถ้าเป็นตู้ใหญ่35 นาที
ความร้อนหรือเปล่า
นั่นไงเวลา
เหรอ
35
ก็50 บาทเลย60 บาทแน่60 บาทนี่
ถ้า
เราใช้เป็นอุ่นไง
ก็
25 นาที
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอานั่งรอ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปเก็บเนาะ วันนี้มาทำอะไร ไปเซเว่น แล้วก็มาเป็นพนักงานซักผ้า ใช่ไหม นะ ถ่ายรูปตรงนี้หน่อย เป็นพนักงานซักผ้าแล้วเนี่ย ซักผ้าเป็นแล้วเนี่ย ต่อไปก็ซักเองได้แล้ว ชี้หน่อย โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ